สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาปรีวิวพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับ เชลซีเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ต้องเอาชนะให้ได้เพื่อกลับไปอยู่อันดับ สาม นะครับ รวมไปถึงมีข่าวลือจากสื่อหนึ่งนะครับ บอกว่าเชลซีเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับโทมัสทูเคิลด้วยนะครับ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่งสองสาม แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสีย ถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับ รวมไปถึงฝากผลงานของ Peter Boat กับ Official Chelsea ด้วยนะครับ วิเคราะห์กันว่าใครจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำซีซั่นนี้นะครับ ไปชมกันได้ในแอป The Fifth Stand ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ เริ่มกันที่ผลบอลก่อนดีกว่าครับ ไม่ค่อยเป็นใจให้กับเราครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับ บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ นำไปก่อนจากโทมัสนาทีที่ สิบ แล้วก็โดนเมสันกรีนวูดตีเสมอ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยคากราโซยุนชูครับมายิงประตูชัย ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมแมนยูถึงโดนคาบ้านเลย คำตอบคือเมื่อวานนี้แมนยู rotation แบบกระจุยครับ กระจุยครับ คือเนี่ยครับนี่คือรายชื่อของพวกเขานะครับ เด เค อาร์ ไบยี่ ตวนเซเบ้ เตลิส วิลเลียมส์ ฟันเดอร์เบก มาเตช อามัด ดิยาโล ตาโอเล่ ควรมาตา อีลันกา แล้วก็กรีนวูดครับ คือ rotation แบบกระจุยมากครับ ซึ่งสาเหตุที่ rotation กระจุยขนาดนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเพิ่งเตะเกมนัดล่าสุดมาไม่นานครับ และเดี๋ยวอีก สอง วันต้องเจอกับลิเวอร์พูล สัปดาห์นี้แมนยูต้องเตะ สี่ นัดในรอบ เจ็ด วันครับ เพราะฉะนั้นมันต้อง rotation กันเยอะมากๆ ซึ่งถ้าจะตำหนินะครับ ผมว่าอย่าไปด่าแมนยูว่าเขาเล่นไม่เต็มที่เลยครับ เขาก็ทำสุดความสามารถและ ถ้าจะตำหนินะ ผมว่าไปตำหนิแฟนบอลที่เข้าไปประท้วงในโอลด์แทรฟฟอร์ดวันนั้นดีกว่า ทำให้เกมแดงเดือดมันแข่งไม่ได้ แล้วพอเกมแดงเดือดมันแข่งไม่ได้เนี่ย ก็ต้องเลื่อนออกไป แล้วพอจับมาลงล็อกเนี้ยแมนยูเตะสี่นัดในรอบ เจ็ด วัน ร่างกายเขาก็ไม่ไหวครับ ต้องมี rotation เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เลสเตอร์ตอนนี้ครับ ตารางคะแนนล่าสุดนะครับ แซงเชลซีขึ้นไปอยู่อันดับ สาม ชั่วคราว มีแต้มมากกว่าเชลซี สอง แต้มนะครับ แต่ว่าแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด เพราะฉะนั้นไฟต์บังคับของเชลซีนะครับ คืนนี้เจอกับอาร์เซนอลต้องชนะนะครับ ถ้าเกิดอยากกลับไปอยู่อันดับ สาม เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ครับมาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมกันหน่อยดีกว่าเอาโทมัสทูเคิลก่อนละกันครับเขาก็อัปเดตสภาพทีมนะครับทูเคิลบอกว่ามาเตโอโควาซิชยังไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้ครับต้องเลื่อนการคืนสนามไปก่อนอาจจะพร้อมในเกม เอฟ เอ ครับรอบชิงนะครับเจอกับเลสเตอร์สัปดาห์นี้ซึ่งเป้าหมายของโควาซิชก็คืออยากจะกลับมาลงเล่นเกมนั้นแหละเราจะต้องเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในบอลถ้วยซึ่งเป็นนัดสำคัญนะครับแต่นัดนี้ก็สำคัญเหมือนกันนัดนี้คือเราต้องสู้เพื่อ top four ก่อนซึ่งระหว่างนี้บิลลี่กิลมอร์จะทำหน้าที่แทนโควาซิชปกติแล้วเราจะเล่นแผนกลางรับคู่แล้วก็สลับกันใช้ระหว่างกองเต้จอร์จินโยโควาซิชแต่ว่าพอโควาซิชเนี่ยบาดเจ็บไปหลายนัดทำให้บิลลี่กิลมอร์ก้าวขึ้นมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับเขาก็ชมกิลมอร์นะครับ ส่วนคนขวาครับอันเดรียสคริสเตนเซนนะครับโทมัสทูเคิลบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับคริสเตนเซนนะครับบาดเจ็บจากเกมนัดล่าสุดที่เจอกับแมนซิตี้แต่ผลตรวจการสแกนร่างกายอย่างละเอียดนะครับโทมัสทูเคิลบอกว่าโชคดีครับคือไม่ได้หนักเกินไปนะครับบาดเจ็บต้นขาหวังว่าจะกลับมาได้ในเกมเจอกับเลสเตอร์ซึ่งเป็นเกมลีกนะครับเกมบอลถ้วยอาจจะไม่ทันและทูเคิลก็บอกว่าหวังว่าซีซั่นนี้ของคริสเตนเซนจะยังไม่จบจะยังไม่ปิดเทอมถ้าเกมลีกเจอเลสเตอร์ไม่ทันก็หวังว่านัดสุดท้ายนัดปิดฤดูกาลเจอกับแอสตันวิลล่าจะกลับมาลงเล่นได้ซึ่งเราก็คิดถึงอันเดรียสคริสเตนเซนเช่นกัน ส่วนในการเจอกับอาร์เซนอลครับทูเคิลบอกว่าเขาย้ำอีกทีว่าเราไม่ได้มองข้ามช็อตไปที่เกม เอฟ เอ ครับนัดชิงชนะเลิศนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็สำคัญส่วนจะจัดนักเตะชุดไหนลงสนามเนี่ยเราต้องดูจากข้อมูลแล้วก็สถิติมันมีฟ้องให้เห็นว่าใครบ้างที่เล่นเยอะเกินไปจนเกิดอาการล้าแล้วใครบ้างที่ถ้าให้เสี่ยงลงเล่นมีโอกาสบาดเจ็บได้ดังนั้นเราเอาจริงเกมนี้อยู่แล้วแต่ต้องจัดตัวให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายนักเตะด้วยนี่ไม่ใช่เวลามาคิดถึงนัดชิง เอฟ เอ เราต้องโฟกัสเกมกับอาร์เซนอลก่อนเรายังต้องแย่ง top four เพราะว่าเราก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วก็ไม่สามารถโฟกัสรายการอื่นก่อนพรีเมียร์ลีกได้นะครับนี่คือการพูดถึงทางอาร์เซนอลนะครับ นอกจากนี้ครับโทมัสทูเคิลเมื่อวานนี้ เขายังให้เครดิตแฟรงค์ลัมพาร์ดด้วยครับในการทำให้เชลซีมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับทูเคิลบอกว่าเรากำลังมีลุ้นสองถ้วยใหญ่ เอฟ เอ ครับกับ UCL แต่การจะมีลุ้นได้เนี่ยคุณต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาก่อนแล้วก็แลมพาร์ดมีสถิติที่ดีมากในรอบแบ่งกลุ่ม UCL แล้วก็ชนะทุกนัดใน เอฟ เอ ครับรอบที่ผ่านมาดังนั้นเราไม่มีทางลืมสิ่งที่แลมพาร์ดทำไว้เขาสร้างมรดกไว้ที่เชลซีมากมายเขาคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้ถ้านึกถึงเชลซีคุณจะนึกถึงแลมพาร์ดผมยังไม่ได้คุยกับเขาเป็นการส่วนตัวแต่ว่าตอนที่ผมมารับงานต่อเขาอวยพรให้ผมประสบความสำเร็จด้วยเขาส่งข้อความมาเขารักเชลซีมากๆนะครับก็ให้เครดิตแลมพาร์ดเช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งของมิเกลอาร์เตต้าครับกุนซืออาร์เซนอลเขาพูดแบบนี้ครับอาร์เตต้าบอกว่าเชลซีถือเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของอาร์เซนอลเลยหรือบางทีเชลซีอาจจะเป็นทีมที่ดีสุดของพรีเมียร์ลีกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาด้วยสิ่งที่โทมัสทูเคิลทำคือยอดเยี่ยมมากเขาพาทีมผ่านเข้าไปชิงลุ้นแชมป์ถึงสองรายการพวกเขาเล่นเกมรับได้กันอย่างแข็งแกร่งเล่นได้นิ่งแต่ผมคิดว่าการคว้าสามแต้มนัดล่าสุดของอาร์เซนอลเราก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เหมือนกันเราจะพยายามจบซีซั่นด้วยผลงานดีที่สุดหลังจากที่เพิ่งผิดหวังในรายการยูโรป้าไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ไปดูปรีวิวแล้วก็เกร็ดที่น่าสนใจกันหน่อยดีกว่านะครับในค่ำคืนนี้สกายสปอร์ตใช้รูปของตีโมไวเนอร์กับนิโคลัสเปเป้นำนะฮะ คืนนี้แต่ตีสองสิบห้านะครับสถานการณ์ย้ำไปแล้วครับว่าถ้าอยากกลับไปอยู่อันดับสามต้องชนะเท่านั้นนะครับถ้าเสมอแซงคืนไม่ได้นะครับผลงานนัดล่าสุดของเชลซีท็อปฟอร์มครับบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยิงแซงได้สภาพทีมบอกไปแล้วครับว่าจะไม่มีโควาซิชกับคริสเตนเซน ส่วนอาร์เซนอลครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์บอมมาสามต่อหนึ่งสภาพทีมไม่มีดาวิดลุยส์ที่บาดเจ็บแฮมสตริงรวมถึงยังมีอีกสองคนที่สื่อบอกว่าเจ็บและยังไม่พร้อมครับก็คือกรานิตชาก้ากับปาโบลมารี เกร็ดน่าสนใจเชลซีไม่แพ้คาบ้านเวลาเจอกับอาร์เซนอลในเกมลีกมาแปดนัดติดแล้วครับแบ่งเป็นชนะหกเสมอสองอาร์เซนอลชนะเชลซีมาแล้วสองนัดติดทุกรายการผลสุดท้ายที่อาร์เซนอลชนะเชลซีได้สามนัดติดต่อกันทุกรายการต้องย้อนกลับไปปี สองพันสี่ โน่นเลยนะครับ เชลซีเก็บคลีนชีทเจ็ดจากแปดนัดเกมลีกเมื่อเล่นในบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ความพ่ายแพ้แปดหนหลังสุดของเชลซีที่มีต่ออาร์เซนอลนะครับเกิดขึ้นจากกุนซือที่ต่างกันหมดเลยครับได้แก่คลาวดิโอ รานิเอรีสโคลารีนะครับมีอัฟฟัมแกรนด้วยนะครับมีคาร์โลอันเชลติอันเดวิลาชโบอาร์ตคอนเต้ซารีแลมพาร์ดนะครับนี่คือแก๊งที่เคยแพ้อาร์เซนอลมาแต่เขาบอกว่าจากจากแปดคนที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่สี่คนที่ลงเจออาร์เซนอลนัดแรกแล้วก็แพ้แล้วก็มีอีกสี่คนที่เจอครั้งแรกไม่แพ้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนรายชื่อที่คาดนะครับ ทางเว็บไซต์ WhoScored ให้มาแบบนี้ครับ เขาให้เราเล่นแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับเอดูอาร์เมนดี้เป็นประตูแล้วก็กองหลังเป็นลูดิเกอร์ซูมาอัสปิลิกวยตา back four นะครับแบ็คไม่ back four สิกองกลางสี่คนนะครับเป็นอลอนโซกับริสเจมแล้วก็คู่กองกลางเป็นจอร์จินโยกับเอ็นโกโลกองเต้ขออภัยครับทาง WhoScored ให้เป็นบิลลี่กิลมอร์วันนี้ปีเตอร์โบ๊ทเบอร์เบอร์พูดผิดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคู่กลางเขาให้เป็นจอร์จินโยกับบิลลี่กิลมอร์นะครับแล้วก็กลางรุกเป็นฮาคิมซีเยกกับเมสันเมาส์ส่วน false nine ใช้เป็นไคฮาแวสนั่นเองนะครับอันนี้คือฝั่งของ WhoScored ส่วนฝั่งของตรีบูน่าให้มาแบบนี้ครับเอาฮาแวสคู่พูลิซิตนะครับแล้วก็กลางรุกเมสันเมาส์คู่กลางจอร์จินโยกับกิลมอร์วิงแบ็กชิเวลกับริสเจมสามกองหลังมีซูมาคริสเตนเซนครับแล้วก็เซซ่าอัสปิลิกเวตานะครับประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ ฝั่งของอาร์เซนอลครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ แบนเลโนเป็นประตูครับ back four มีคาลัมแชมเบอร์สกับคิแรนเทียนี่แล้วก็มีกาเบรียลมาเกลเยสกับร็อบโฮดิงคู่กลางเป็นโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่กับโทมัสปาเตเป็นรับคู่เลยนะครับแล้วก็ตัวรุกเนี่ยมีเอมิลสมิธโรมาตินโอเดกาดแล้วก็บูกาโยซาก้ารวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าก็คือปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับไม่รู้ว่าจะเลือกโอบาหรือว่าจะเลือกลากาเซตกันแน่นะครับนี่คือรายชื่อที่คาดในความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับรู้สึกว่าอืมอย่างแรกที่ต้องเช็คคือสภาพร่างกายของเตียโกซิลวาครับถ้าซิลวาลงไหว ผมยังอยากให้ให้ซิลวาลงนัดนี้นะผมรู้สึกว่านัดนี้ก็เป็นนัดสำคัญที่ผมว่าเราก็ห้ามทิ้งเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่ชนะหรือถึงขั้นปราชัยขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเสียหายหนักมากครับผมพูดเลยครับเสียหายหนักครับเพราะว่ามีโอกาสโดนทีมข้างล่างลุ้นแซงได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าต้องเน้นอยู่เหมือนกันส่วนตำแหน่งของคริสเซนเซนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ทูเคิลจะแก้ยังไงอาจจะเอาเดฟมาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาเหมือนเก่าก็ได้หรือถ้าเกิดปักเอาซิวาลงตรงกลางก็เลือกกันว่าระหว่างซูมากับรูดิเกอร์ใครจะลงเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายก็เชลซีต้องมีการ rotation สภาพร่างกายนักเตะกันอยู่แล้วนะครับส่วนคู่กลางผมว่าเป็นกิลมอร์กับจอร์จินโญ่ผมว่าก็เหมาะสมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านัดล่าสุดตอนที่เอ็นโกโลกองเต้โดนเปลี่ยนตัวออกไปเราดูจากสีหน้าของกองเต้ครับเหนื่อยชัดเจนครับมีอาการอ่อนล้าเหมือนกัน ส่วนวิงแบ็กซ้ายนะครับก็ ชิลเวลลงทีๆมาหลายนัดแล้วจะเอาอลอนโซลงก็ได้แต่ผมแอบเป็นห่วงตรงที่ว่า ฝั่งขวาของอาร์เซนอลถ้าเป็นบูกาโยซาก้ากับคาร์แลมแชมเบอร์สเขาค่อนข้างมี speed โดยเฉพาะซาก้าผมกลัวอลอนโซจะมีปัญหาตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นลึกๆผมยังเชียร์เป็นเบนชิลเวลส่วนตัวรุกครับแล้วแต่โทมัสทูเคิลจะเลือกเลยครับแต่ผมว่า ฮาแวร์ตซ์แล้วก็เมสันเมาท์ผมว่าสองคนนี้น่าน่าจะลงค่อนข้างแน่นะครับส่วนอีกคนจะเป็นซีเยกจะเป็นพูลิซิตจะเป็นแวร์เนอร์จะเป็นใครก็ตามเดี๋ยวให้โทมัสทูเคิลเขาเลือกเอาฟันธงสกอร์นะครับทางฮูสกอร์ให้เชลซีเฉือน หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางสกายสปอร์ตโดยโจนส์โนเขาบอกว่าอาร์เซนอลเคยสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการชนะเชลซีตอนเจอกันเลกแรกแต่ว่านัดนี้มันยากมากที่ปืนจะทำแบบนั้นได้อีกเพราะตอนนี้กุนซือเชลซีคือโทมัสทูเคิลที่ทำผลงานดีมี character ทีมชัดเกมนี้สกอร์ไม่น่าจะออกมาเยอะแต่ว่ายังเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีน่าจะชนะได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอันนี้ทางสกายสปอร์ตเขาฟันธงมา ส่วนในความเห็นของปีเตอร์โบ๊ทนะครับนัดนี้นะครับผมว่าก็คงไม่ได้ถึงขั้นอัดตัวจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าตัวจริงสัก ว่าอย่างสัก เจ็ดแปด คนอะแล้วก็ rotation สัก สองสาม คนผมผมมองแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันต้องแบ่งชุดเจอกับเลสเตอร์ด้วยแต่ก็ต้องเน้นหน่อยเกมนี้ผมว่ามันต้องเอาให้สุดทั้งสองนัดคือถ้าเกมนี้ชนะได้ แล้วเราไปใส่ เอฟ เอ Cup เต็มที่ เราเหลือโปรแกรมอีก สอง นัดสุดท้ายคือเจอเลสเตอร์กับแอสตันวิลล่าซึ่งผมว่าถ้าเกิดจนถึงตอนนั้นถ้าสถานการณ์ตอนศึกแดงเดือดถ้าแมนยูยับยั้งลิเวอร์พูลได้เราอาจจะเล่นแบบสบายใจในสองนัดสุดท้ายก็ได้เหมือนกันแต่ผมอยากให้เน้นเกมนี้เต็มที่ไว้ก่อนแล้วก็การเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมดูอาร์เซนอลเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับอาร์เซนอลนะครับ บทบางนัดจะเล่นดีก็ดีแบบงงคือดูอย่างตอนเจอนิวคาสเซิลครับอาร์เซนอลนี่คือบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้ทั้งที่นิวคาสเซิลเนี่ยไปแบ่งแต้มลิเวอร์พูลมาไปคว้าชัยเลสเตอร์มาถูกไหมครับแต่อาร์เซนอลบทจะหลุดก็หลุดง่ายๆเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นผมว่าฟอร์มของอาร์เซนอลตอนนี้ค่อนข้างแบบคาดเดาได้ยากนะครับเพียงแต่เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับแล้วก็ ผมผมเชื่อใจโทมัสทูเคิลมาเสมอเวลาเล่นเกมใหญ่ว่าแพ้ยากมากครับ ทูเคิลคุมเกมใหญ่และแพ้ยากมากเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมฟันธงสกอร์ผมค่อนข้างมองไปทางสกายสปอร์ตนะครับว่าเราอาจจะเฉือนอาร์เซนอลได้ลูกหนึ่งครับ ผมมองแบบนั้นครับผมให้เชลซีเฉือนชนะอาร์เซนอลหนึ่งต่อศูนย์แล้วกันซึ่งกูรูในตีบูน่าให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง สปอร์ตโมให้เชลซีชนะ สองศูนย์ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงเจอกันไลฟ์หลังจบเกมนะครับจากรีวิวครับไปดูข่าวสารอื่นๆกันหน่อยดีกว่านะครับมีเรื่องสัญญาโทมัสทูเคิลนะครับเป็นรายงานจากทาง Daily Mail ต้องกรองนะครับผมย้ำไว้แล้วว่าเป็นผมใช้คำว่าลือนะครับ Daily Mail บอกว่าเชลซีเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับโทมัสทูเคิลหลังจบฤดูกาลนี้ครับเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับผลงานยอดเยี่ยมที่พาทีมเข้าชิง UCL เข้าชิง เอฟ เอ แล้วก็อยู่ในเส้นทางลุ้นท็อปโฟร์ด้วยเดิมทีเนี่ยตอนที่มาคุมเชลซีทูเคิลเซ็นสัญญาไว้ปีครึ่งครับเป็น หนึ่งจุดห้า และมีออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้าบวกหนึ่ง แล้วก็ผลงานเนี่ยน่าประทับใจมากเหมือนที่บอกไปว่าผลงานดีเข้าชิงลุ้นสองถ้วยสโมสรเลยเตรียมตบรางวัลให้ครับจะยื่นอันใหม่ให้เลยจะยื่นสัญญาให้สองปีนะครับไม่ใช่ออปชั่นขยายเพิ่มหนึ่งปีแล้วให้สองปีเบื้องต้นและมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีถ้าผลงานดีรวมแล้วเป็นสองบวกหนึ่งเท่ากับสัญญาใหม่สามปีค่าเหนื่อยก็คาดว่าจะให้เพิ่มขึ้นด้วยครับตอนนี้รับอยู่ปีละเจ็ดล้านปอนด์แต่เดี๋ยวจะเพิ่มให้ด้วยซึ่งฝั่งทูเคิลก็พร้อมคุยเช่นกันแต่ขอหลังจบฤดูกาลเพราะอยากโฟกัสไปที่การแข่งขันก่อนถามความเห็นของผมว่าควรต่อสัญญาไหมโอ้โหควรต่ออยู่แล้วครับแต่ผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นหลังจบซีซั่นนั่นแหละเพราะว่าจะได้โฟกัสเต็มที่กับซีซั่นนี้ก่อนเดี๋ยวพอได้สัญญาใหม่เดี๋ยวมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของแรงจูงใจเรื่องของ ความกระหายผมว่าถ้าให้ระหว่างทางผมว่าไม่ดีผมว่ารอจบซีซั่นก่อนแล้วยื่นให้เลย สองถึงสาม ปีผมว่าด้วยผลงานทูเคิลตอนนี้ควรต้องต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่แล้วแต่ก็เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าข่าวนี้ต้องกรองนะครับเพราะว่ามาจาก Daily Mail ซึ่งยังไม่ใช่สื่อสื่อที่น่าเชื่อถือเบอร์ต้นๆนะครับยังต้องกรองอยู่ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ ทีนี้ครับไปดูเรื่องของคาลัมฮัสสันโอดอยกันหน่อยดีกว่านะครับทางไซมอนจอห์นสันกับมาร์คคารีนะครับของสื่อ The Athletic ยู เค เขาเขียนวิเคราะห์ครับว่าทำไมคาลัมฮัสสันโอดอยถึงได้โอกาสลงสนามไม่ค่อยเยอะนับตั้งแต่เบรกทีมชาติหนล่าสุดนะครับทั้งที่ตอนแรกเนี่ยตอนที่ทูเคิลมาคุมใหม่ๆเหมือนโอดอยจะจองตำแหน่งวิงแบ็คขวาแต่เหมือนที่บอกไปหลังเบรกทีมชาติหนล่าสุดมาไม่ค่อยได้เล่นนะครับ สาเหตุหลักนะครับไซมอนจอห์นสันบอกว่าเขาได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรแล้วก็เห็นภาพชัดตั้งแต่ยุคของแฟรงค์ลัมพาร์ดแล้วนะครับว่าทัศนคติในการซ้อมคือหนึ่งในปัจจัยคือไม่ได้บอกว่าโอดอยขี้เกียจนะแต่เขาบอกว่าเมื่อเอาไปเทียบกับเมสันเมาส์อ่ะโค้ชทุกคนจะชอบทัศนคติของเมสันเมาส์มากกว่าเพราะว่ามุ่งมั่นตั้งใจวิ่งเข้าหาบอลเสมอแต่อย่างไรก็ตามครับย้ำอีกทีว่าโอดอยไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้นิ่งนอนใจแค่เมาส์มันสูงล้นสุดๆก็พอแค่นั้นเองนะครับซึ่งโอดอยเขาบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะว่าเขามักจะใช้เวลาศึกษา ดูคลิปวิดีโอการเลี้ยงบอลของเนย์มาร์แล้วก็โรนัลดินโญ่บ่อยครั้งนะครับเอามาปรับปรุงฝีเท้าตัวเองตลอดเวลาเหมือนกันอันนี้คือเหตุผลแรกนะครับคือเรื่องของทัศนคติอีกเหตุผลหนึ่งคือ โอดอยเนี่ย เล่นเป็นวิงแบ็คขวาในยุคทูเคิลแต่พักหลังมาเนี่ยเชลซีก็ต้องการเหลี่ยมเกมรับที่ดีซึ่งต้องยอมรับครับว่ารีซเจมยังทำหน้าที่ได้ดีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเกมรับหรือบางครั้งนัดสำคัญทูเคิลเอาอัสปิริโกต้าไปเล่นเป็นวิงแบ็คขวาเลยด้วยซ้ำทำให้ตอนนี้ตำแหน่งวิงแบ็คขวาเนี่ยกลายเป็นว่าริสเจมกับเดฟมาก่อนคาลัมฮัสสันโอดอย และอีกเหตุผลหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าจะไปแย่งตัวรุกแดนบนก็โอ้โหมันคู่แข่งเยอะครับมันมีทั้งไคฮาแวร์ตซ์เมสันเมาท์คริสเตียนพูลิซิชฮาคิมซีเยคตีโมแวร์เนอร์แทมมี่ชิรูข้างบนแย่งกันเพียบเลยดังนั้นถ้าให้สรุปคือมีสามเหตุผล เหตุผลแรกคือทัศนคติที่ต้องเพิ่มมากกว่านี้เหตุผลที่สองคือวิงแบ็คขวาแย่งเดฟกับริสเจมส์ยากเหตุผลที่สามคือแย่งแดนบนก็ยากเหมือนกันแต่ถามว่าเชลซีจะสู้ต่อกับโอดอยไหมเขาบอกสู้ต่ออยู่นะครับทูเคิลยังเชื่อใจเพียงแต่ในมุมของโอดอยเองเขาก็ต้องรอดูอนาคตเหมือนกันคือว่าถ้าเกิดเขาไม่ค่อยได้เล่นต่อเนื่องเขาก็อาจจะพิจารณาเรื่องอนาคตได้เหมือนกันนะครับก็ยังไงก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันต่อแล้วกันนะครับนัดที่เจอกับแมนซิตี้ลงมาแล้วก็สร้างความแตกต่างได้นะครับสำหรับโอดอยนะครับ ไปดูเรื่องของเตียโกซิวากันครับอัปเดตเรื่อยๆจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าซิวาจะอยู่กับเชลซีต่อไปแน่นอนครับเขาต้องการเล่นให้กับเชลซีในซีซั่นหน้าตอนนี้สัญญาฉบับใหม่อยู่ในเรื่องของรายละเอียดสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็มีออปชั่นขยายถึงปี สองพันยี่สิบสอง คาดว่าเงื่อนไขนี้จะทำงานในสัปดาห์หน้าส่วนการคุยสัญญาฉบับใหม่กับกองเต้และก็จอร์จินโญ่เนี่ยจะเริ่มในเดือนถัดไปไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวคุยแน่นอนเรื่องสัญญาพี่เต้พี่จอนะครับแล้วก็มีอัปเดตจากอันเจโลแมคเกียนเต้ของสกายอิตาเลียครับเขาบอกว่าสนามนัดชิง UCL น่าจะจัดที่บ้านของปอร์โต้ครับเอสตาดิโอโดดากราวนะครับแล้วก็จะประกาศอย่างเป็นทางการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขารายงานว่า สิบ ชั่วโมงที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเย็นๆเดี๋ยวคงมีประกาศครับซึ่งฝั่งที่อังกฤษเขาค่อนข้างหัวเสียครับที่ว่าทำไมยูฟ่าถึงประกาศช้าคือตอนแรกข่าวบอกจะประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วแฟนบอลจะได้เตรียมตัวว่าเฮ้ยหาตั๋วหาที่ หาการเดินทางยังไงสุดท้ายจะต้องไปโปรตุเกสหรือจะต้องไปไปตุรกีหรือจะได้ดูที่อังกฤษคือแฟนบอลเขาก็รอลุ้นอยู่แต่ว่าประกาศล่าช้าแฟนบอลก็หัวเสียเหมือนกันครับว่าทำไมยูเอฟ่าช้าขนาดนั้นแต่ว่าทิศทางเบื้องต้นจากนักข่าวสกายคนนี้บอกว่าแข่งบ้านปอร์โตซึ่งพักหลังมาถ้าเป็นข่าวส่วนกลางเกี่ยวกับยูเอฟ่าอันเจโลมาร์เกนเต้ค่อนข้างแม่นอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องซื้อขายผมเฉยๆนะผมว่าซื้อขายเขาไม่เท่าไหร่แต่เรื่องข่าวอย่างนี้ผมว่าเขาแม่นเพราะว่าเขาคือคนแรกที่บอกว่า ทั้งทั้งตอนเจอแอตมาดริดเลกแรกแล้วก็ตอนเจอกับปอร์โต้เขาบอกว่าเตะสนามกลางคนนี้คือคนแรกที่บอกเลยนะครับนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งยาถ่ายหนึ่ง สอง สามแล้วก็ยาท่าจอมทองด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้หลังจบเกมคืนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย